อุ๊ย
Ui, kato nää on tosi kypsiä, hei, kato joo.
เก็บแอปเปิ้ลพี่ น้อง แอปเปิ้ลสุกแล้วเอาเก็บลูกๆใส่ตะกร้านี่แล้ว ได้ตา นี่
Tää on kuule kypsä aina.
นี่ใส่ตะกร้า ลูก
Sitten kun siinä on tommosia värejä, niin silloin se on oikein.
เก็บแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ยมันสุกแล้วมันโลนถิ่ม
Tosi. Se on niinku mehu sisällä.
ค่ะพี่น้อง นี่ เอาเอ็มไม่รีมาเก็บแอปเปิ้ลเลย
Mä annan sulle ihan kypsä.
นี่อะไรตา
Ota täältä, hei. Oi, älä ota sitä puusta.
iPhone.
Sä oot Emeli hyvä. Ota.
Tässä on vielä kolme.
Ota tää.
แอปเปิ้ลพันธุ์นี่แซ่บพี่น้อง
Ei oo mätä, kun se vaan
ดกจนว่าลากดินไป
on niin mehukasta, jos se kutoo,
โลน หลายหน่วยแล้ว
niin se menee tuommoinen hajoaa se.
ยังตัดหญ้าก็ตัด
Loppiaisiin.
มันเริ่มสีซ้ำสีเน่าแล้วก็เลยต้องเก็บค่ะ
Aika hyviä.
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ยไม่สมเสีย นะ
Se on ihan hyvä.
<laughs> โอ้ยเริ่มสีเละแล้วมันอากาศเย็นบ่ได้เก็บมันสุกเกินไป มากเนี่ยจะว่าสีซ้ำแล้วพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ ดกค่ะพี่น้อง กระต่ายหนาหนาวกระต่ายบ่มีอาหารกระต่ายมากัดกินเปลือกมัน เกือบตายตายไปหลายต้นเลยพี่น้อง นี่ห้อยกระต่ายได้พี่น้อง กระต่ายแทะเปลือกมัน ต้องล้อมตะข่ายไว้พี่น้องหน้าหนาว นั่นดังไฟก่อไฟเนาะค่ะ ก่อไฟย่างใส่กรอกกับลูกๆลูกออกมาเล่นนอกบ้านค่ะพี่น้อง วันหยุดลูกออกมาเล่นนอกบ้านค่ะ ตรงนู้นเป็นทะเลสาบน้ำจืดเนาะหน้าบ้าน บรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ วันนี้ก็วันที่2 กันยาค่ะ เขาฤดูใบไม้ร่วงแล้ว นี่ค่ะแม่ส้มกระถอนหญ้าค่ะถอนหญ้าบริเวณนั้นไปน้ำเล่นอยู่กับลูกนี่ค่ะ
Eikö se ollut hyvä?
โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ส้มเก็บ แอปเปิลกันค่ะ สวยอร่อยค่ะ เพื่อนๆ
Nää varmaan huvituksia. Ei meitä taida muita olla tänne.
นี่ค่ะ
Kyllä taitaa huvitus olla.
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ